สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงศิลปินสาวคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะออกเพลงไหนเนี่ยก็ฮิตติดหูทุกเพลงนะครับ นั่นก็คือน้องน้ำแข็งทิพวรรณนั่นเอง ล่าสุดนะครับก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือเพลงหลอยมาหาแน่ทุกคนตอนนี้ก็ติดหนึ่งในมาแรงไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอุ้มแบบขออนุญาตชื่นชมน้องมากๆว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆ หาคนที่เหมือนยากนะทุกคน ซึ่งนี่แหละคือหัวใจหลักๆของการเป็นศิลปินดังนะครับ ก็คือเป็นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็อ่าเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะครับแล้วน้องน้ำแข็งเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมากๆ แล้วน้องน่ารักเสมอกับแฟนคลับนะครับ ไม่ว่าใครจะขอถ่ายรูปขอจับมือ คือน้องไม่ถือตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ friendly นะครับ นี่แหละคือเขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับถึงให้การตอบรับดีขนาดนี้ ไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลไหนออกมานะครับ น้องก็ติดชาร์ตตลอดติดหูตลอดนะครับ แล้วก็อย่างเพลงที่ปล่อยออกมาล่าสุดนะ ก็เป็นเพลงเพราะอีกแล้วนะครับ เป็นเพลงที่ติดหูอีกแล้วนะครับ ก็ขอชื่นชมน้องในความเป็นเอกลักษณ์ของน้อง แล้วก็ขอขอชื่นชมในความไม่ถือตัวของน้องน้ำแข็งทิพวรรณนะ คือเหมือนประมาณว่าทำตัวเองแบบเหมือนฉันไม่ดังแต่ว่าฉันดังทั่วประเทศแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็ไม่ว่าจะอ่าปล่อยซิงเกิลไหนออกมานะครับ ก็ขอให้ฮิตติดหูทุกเพลงเลยนะครับ